สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยสตาร์ลาว HD ลาวพิเศษจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามแนวทางกันเลยนะคะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยสตาร์ค่ะ งวดวันที่ 29 เดือน 11 2564 ให้วิ่งรูด 5 และ 9 ฟัน 9 เจาะ 2 ตัว 53 54 56 92 94 97 และอย่าลืมเลขเบิ้ล 5599 ค่ะ และต่อมาก็เป็นลาวพิเศษนะคะ ให้วิ่งรูด 3 และ 8 ฟัน 8 เจาะ 2 ตัว 34 35 36 81 82 84 เม็ดเดี่ยว 87 และ 387 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล 33 และ 88 นะคะ และตามมาด้วยลาว HD ค่ะ ให้วิ่งรูด 4 และ 7 ฟัน 7 เจาะ 2 ตัว 43 45 46 72 75 76 ฟันขาด 79 และ 179 นะคะ อย่าลืมเลขเบิ้ล 44 และ 77 ค่ะ แนวทางหวยจากเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตังค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวย กับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ